まもなく2番線に上野池袋方面行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ช็อป Spoon นะครับผม ก็ช่วงนี้ช็อป Spoon นี่มาเปิดที่เมืองไทยแล้วนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลที่พัทยา วันนี้จะมาดูไอเดียบ้านของ สุดจักร
ผ่านเครื่องเคมาสองเครื่องมาเจอเครื่องบินมันก็
จบยัง
จบครับ
ไม่มีเลยไม่มีเพิ่มเลยนะ
ไม่มีแล้วครับคันนี้แล้วครับ
คือคู่นี้ ซื้อ3ดอได้กลมๆ
กลมๆเลยครับแสนอยากมีครับอยากมี EG ครับ
EG เป็นแนว บ้านเดี่ยวนะครับ ก็ต่อเติม นี่เจ้าของบ้านมาแล้วครับ โอ้เข้ากับ ช็อป Spoon โอ้โห พอดีเด้ โอ้โห ขอบคุณที่มาให้เยี่ยมเลัยนะครับผม
คร บ
มา คำถามได้เลยทำไมมันต้องสุดจักร
สุดจักร ผมชื่อจักรอยู่แล้วครับ
โอเค
แล้วก็
เดี๋ยวเรา
พวกของสะสมเนี่ยส่วนมากมันเป็นของที่หายากครับในกลุ่ม Spoon เขาก็เลยจะประมาณว่าเฮ้ยสุดจักร หาของได้อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับผม
ได้รู้กันนะครับสุดจักรก็คือชื่อพี่เขาเองนี่แหละ
ใช่
โหนี่แบบ แต่งมาเป็นแบบ งั้นเดี๋ยวบอกไอเดียแต่งบ้านก่อนแล้วกันนะพี่เผื่อคน สนใจอยากทำแนวนี้มันคือเรียกอะไรพี่
แนว Spoon ครับก็เขาจะเก็บพวกส่วนมากพวกของแต่งที่แนว Spoon ของสะสม ของที่เป็น Spoon ที่เราใช้งานได้
แต่ที่ทีเด็ดก็คือ พี่เขา มี EK9 ผ่านมือมาแล้ว3คัน
ใช่ครับ
โอ้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพี่ว่าเป็นยังไง EK9 กว่าจะมาจบที่คันนี้
คันนี้ทำไมจบคันนี้ครับคือ ต้องเท้าเลยครับไปเจอพี่คนหนึ่งในกลุ่ม Spoon ครับไปงาน Spoon กับเขาเกาะรถเขาไปด้วยครับไปเจอพี่คนหนึ่งชื่อไฟครับอาจารย์ไฟ โยนกุญแจมาให้เลย EK9 จะเอาไปขับเลยครับ ก็วันนั้นก็เลยชอบ Spoon เป็น EK9 เลยครับ เจ็บแต่จบครับคำเดียว ใช้ได้ทุกอย่าง
เหรองั้นอันนี้เผื่อคนอยากรู้ครับ คร่าวๆกันพี่คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ
คันนี้เหรอครับคันนี้ Spoon ทั้งคันครับทุกอย่างเป็น
เนาะ
Spoon หมดเลยครับ
อือหือ
แต่เดี๋ยวจะเอาสติ๊กเกอร์มาติดที่หลังครับตอนนี้เอามาเก็บ ก่อนครับ ก็จะมีหูลากหลังเป็น Spoon ครับ ล้อขอบ15 Spoon ภายใน Spoon ครับ มีไมค์ Spoon ครับ
อือหือ
พวงมาลัย Gen 2 Spoon ครับแล้วก็เบาะ Spoon
Spoon เต็มลำ
ใช่ครับ
อันนี้ขอดูเครื่องหน่อยพี่
ได้ครับผม
มาวันนี้เรามาเยี่ยม
เครื่อง B6B ครับ
แป๊บนึงนะครับ
เก็บจากกาลาดบายซุปครับ
โอ้โห สนุกไหมพี่เครื่องบี
เครื่อง B สนุกครับก็พอๆกับเครื่อง K เลยครับ
อือหือ
ผ่านเครื่อง K มา2เครื่องมาเจอเครื่อง B มันก็คนละ feel นิดนึงครับ B ก็จะไปได้ครับแต่ K ก็จะดุๆหน่อย
อือหือ
อารมณ์ประมาณนั้นครับ
อันนี้ คือคู่นี้ ซื้อ3ดอได้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
สีเหลือง
เผื่อบางคนยังไม่รู้คือมันเป็นแรที่ไปแล้วเนาะ
ใช่ครับมันเป็น rare item แล้วครับแต่ผมโชคดีครับได้มาไม่แพงมาก
อือหือ
แต่ตอนนี้ราคาก็ไปแล้วครับ
ไม่แพงมากคือเท่าไหร่พี่กลมๆ
กลมๆเลยครับ
วันนี้คือไม่แพงมาก
170,000 ครับ 170,000ครับ
วันนี้มาดูไอเดียกาลาดแล้วกันคือ มีธงมีของเล่นแล้วก็เป็นโรงรถก็ต่อเติมมาจากบ้านเดี่ยว ที่ชอบไอเดียเขาคือข้างหน้าครับทำเหมือน shop Spoon ที่ถ่ายให้ดูตอนแรกเนาะโทนก็จะเป็นดำๆนะผมว่าเข้าดีนะกับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูรอบๆนะครับคือของไม่เยอะนะครับแต่เน้น การเป็น Spoon คือ Spoon จะเรียบๆเห็นปะ ผมให้ดูหน่อยครับ ไม่ได้เน้นแบบว่าจะต้องแบบโอ้โห คือเรียบๆแล้วก็ ง่ายๆนะผมว่าก็ ที่เหลือก็อยู่ที่ของเลคโคเลตที่มาแต่ง วันนี้ได้ถึงสุดจักรจริงๆได้เห็น EK คันนี้ เดี๋ยว สุดท้ายผมก็อยากจะให้พี่ สุดจักร เผื่อใครอยากติดตามอ่ะเผื่อคนอยากรู้
เผื่อคนอยากรู้ครับต้องติดตามที่เฟซอย่างเดียวเลยครับจากสาริยาชีวะครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ก็เปิดบ้านให้ชมพี่สุดจักร รัก Spoon จริง Spoon lover โอ้โห
สปูนครับ
Spoon
<laughs> ชอบครับ
นี่ ก่อนจะจากกันนี่พี่เขาเคยมีคันนี้นะ FK ใช่ไหม
ใช่ FK2 ครับ
แล้วก็ขายไป
ขายไปแล้วครับ
ผมชอบสเปคยางมากเลยเผื่อคนอยากเป็นไอเดียอันนี้ล้อยังไงพี่บอกหน่อยมันเป็น oversize เนอะ
เออ ใช่ครับเป็น205ครับ โยโกฮาม่า Advance A050 ครับผม
ล้อสเปคเท่าไหร่พี่
ขอบ15ครับ
เอา15 ออฟเซ็ต
ออฟเซ็ต45ครับ
แต่ใส่ยาง oversize เอามันก็เลยดูสวย
ใช่ครับผม
ล้อปีใหม่ใช่ไหมผมดู
อันนี้ล้อเป็นล้อเก่าครับ
ล้อเก่า
ล้อเก่าของเดดมอน
แต่สภาพเนียบนะ
SW 388ครับผมสวยครับสภาพสวยครับได้มาพร้อมรถก็ทุกอย่างจบเลยครับ คันนี้เจ้าของเก่าทำมาครบหมดทุกอย่างแล้วครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ครับ
ถือว่าได้มาพัทยาวันนี้ก็คุ้มนะครับมาดูหลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญก็ มาดูกาลาดวันนี้ก็ยังไงก็ อาทิตย์ต่อไปก็ไม่รู้จะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณพี่สุดจักรมากเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
กับ EK9 แล้วก็ Shop Spoon